สบายดีพี่น้อง ตอนนี้มาบรรยากาศแคมของอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ มาพากันออกมากินข้างนอกแคมของ ถ่ายบรรยากาศแม่น้ำของให้เบิ่งก่อนเนาะ นี่ และนี่บ่อนเพิ่นเลี้ยงปลากระซังหมดแหละอยู่นั่นน่ะ บ่อนเลี้ยงปลากระซัง โอ้ สะพานอยู่ทางพุ้น สะพานมุกดาหาร สะหวันนะเขต น้ำของใสๆ นี่เด้อพี่น้อง มานั่งอยู่นี่บรรยากาศ พากันออกมาเล่นข้างนอกอีกแล้ว นี่แหละร้าน นี่ คักพี่น้อง แซ่บริมโขงชื่อร้าน นี่เด้อ อาหาร สั่งมา ยังบ่ทันได้มาหมดเด้อพี่น้องเด้อ
ร้านเนาะ ย่างมาเทอันนี้พอดี
ต้มยำ ต้มยำ
อันนี้เขาเรียกต้มยำปลาคังนะเนี่ย
มาอีกแล้วเด้อจ้า ปลากะพงมาอีกแล้วเด้อ
อันนั้นแม่นหยัง
แม่นหยังอันนี้ กุ้ง กุ้ง โอ้ย กุ้ง มาอีกแล้วพี่น้อง ของกินเยอะแยะ อันนี้ตำอีหยังวะ ตำบักหุ่ง
บ่แม่น
ฮะ อีหยัง
ปลาเนาะ เขาเจ้าราดปลา
โอ้ เออ แนวราดปลานี่เนาะ ราดปลานี่ นี่เลยพี่น้อง อาหารเต็มโต๊ะเลยเด้อ มาเด้อ มาเด้อ มากินนำกันเด้อจ้า แซ่บๆ อาหารเยอะแยะพี่น้องเอ้ย ส่ำสิกินพุ้น เต็มโต๊ะ
สวัสดีเด้อพี่น้องเด้อ มาบัดนี้
ส่ำสิกิน บรรยากาศข้างนอก บรรยากาศข้างนอก ทิ้งเบิ่งนอกเบิ่งมาหน้า อย่ามาหน้าออกนอกทาง มา มา มากินนำกันเด้อ แซ่บๆ เด้อจ้า ออกมาข้างนอกเด้อพี่น้อง บัดนี้สิพากันกลับแล้ว ออกมาข้างนอก บรรยากาศข้างนอก โรงเรียนนาโพน้อย มาข้างนอกเลย นี่แหละ ร้านอาหารแซ่บริมโขง เข้าตัวเมือง หอนาฬิกา ตัวเมืองเด้อ ออกมาแล้วพี่น้อง เลาะตัวเมืองนี่ก็โรงพยาบาลมุกดาหาร
ไม่เป็นบ้า
ชมมุกดาหารไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ชมโรงพยาบาลมุกดาหาร
เออ
ชมโรงพยาบาลมุกดาหาร
ชมโรงพยาบาลมุกดาหาร ใหญ่คักอีหลีโรงพยาบาลมุกดาหารนี่ หลายชั้นเนาะ
ครับ หนึ่งชั้น สองชั้น สาม
มีฮอด 10 ชั้นพุ้นบ่
ครับ
ว้าโธ่
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 10 ชั้น
โอ้ 10 ชั้น
ครับ
ห้องเที่ยว ขี่รถเลาะตัวเมืองเด้อ ตัวเมืองมุกดาหาร ออกมาเล่นข้างนอก อยู่ในบ้านหลายก็เซ็งเนาะ ไปเรื่อยๆ สามสี่แม่ลูก บ่ยุ่งกับไผ บ่ได้สนกับผู้ใด ไผอยากว่าใดๆก็ว่าเด้อ บ่ได้ฮ้อน บ่ได้รน บ่ได้เดือดร้อนหยังเด้อ
สแต็กหยังก็ไปกินโลด
อยากหยังก็ไปกิน
บ่อยากก็กินปลาแดกอยู่เฮือน
มื้อนี้ก็ลูกสาวพาแม่หมอนไปเลี้ยง สั่งหลายอย่างเลยมื้อนี้ ส่ำสิกิน
ไม่เท่าไหร่หรอก แค่ 2,000 กว่าบาท
สิ่งที่แม่หมอนบ่เคยได้กินก็ได้กิน ลูกเฮ็ดให้แม่ ลูกจัดให้แม่มื้อนี้นั่น
แม่ ฮะ ไม่เท่าไหร่หรอก กับข้าวแค่ 2,000 กว่าบาทเอง
จิ๊บจ๊อย
ยังไม่ถึงหมื่นเลย
จิ๊บจ๊อยเนาะ ส่ำนั้น
ไปยืมเงินมาตั้ง 10,000 ยังไม่หมดเลยนะ ยืมเงินมา 10,000 เพื่อสร้างภาพยังไม่หมดเลยนะ หมดไป 2,000 เอง
เอา ยังได้กินหลายคาบอยู่จ้ะ <laughs> ยังได้กินหลายคาบอยู่นะ
คาบเมื่อกี้นี่เขาซื้อมาหนักเอาการเหมือนกันนะ
แล้วปลาแซลมอนพ่อดอก
กิน ยามกินได้กินลูกเอ้ย ยามหย่ำได้หย่ำ เออ จะได้หย่ำบ่ได้
เฮาเฮ็ดคลิปเฮาก็อยากให้พี่ให้น้องได้รับความบันเทิงนี่แหละพี่น้องเอ้ย อยากมารีวิวร้านอาหารให้พี่น้องรู้จักว่า นี่ก็คือแซ่บริมโขงนะแม่เนาะ
เออ
ร้านนี้อยากให้พี่น้องรู้จักว่า ผู้อยู่ใกล้ทางใกล้ทางไกล เพราะเพิ่นได้มากิน
มากิน
ฝั่งไทยฝั่งลาว
แซ่บสุดยอดเลยได้พี่น้อง ร้านอาหารร้านนี้ โอ้ย แซ่บทุกอย่างเลย อาหารทุกอย่างแซ่บ ก็สมชื่อร้านอยู่ได้ แซ่บริมโขง
สมชื่อเลยเนาะ
สมชื่อเลย สมชื่อร้านเลย แซ่บอีหลีคัก กินบ่เบิดซ้ำ แม่หมอนห่อกลับบ้านอีกเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิกินโชว์ให้เบิ่งอีกเด้อ
มีห่อด้วยใช่ไหมแม่
มีห่อด้วย ปลากุ้งห่อมาด้วย กินบ่หมดเนาะพี่น้อง เสียดาย เพราะว่ามันแพงนะสิ แต่ละอย่างแต่ละอย่างเนี่ยมันอาหารมันบ่ได้ถูกเด้อ
สำหรับหมู่เฮาเนี่ยมันแพง แต่สำหรับผู้คนมีเงินก็ธรรมดานะแม่เนาะ
แม่น คันเว้าเฉพาะผู้มีเงินน่ะก็บ่แพง แพงเฉพาะคนบ่มีเงิน กินแบบ
แพงเฉพาะเฮานี่นะ เฮายืมเงินมากินนะเพื่อสร้างภาพ
เออ
เป็นนางเว้าเลย
แม่น
ยืมเงินพาแม่มากินข้าวเพื่อสร้างภาพให้ตัวเองดูดี
เออ ว่าซั่นซะ แม่นอยู่ได้ เออ ก็ผู้ให้ยืมเนี่ยก็ตั้งให้ยืมมาดีเนาะ
จะแม่นจบ
เออ จะแม่นจบ
จกแท้จกว่า
นี่มันจกอีหลี ผู้ให้ยืมเนี่ยก็ปู้
เท่าใดก็ได้นะน้องมน
ผลึก
พี่นะ เท่าใดก็ได้กับน้องมนนะ
น้องน้ำใจที่สุด ผู้ให้ยืมนี่ก็ได้ เอ้า ว่าแต่ต้องการเนาะ
แม่น
เอาไปเลย จัดไปเลย เออ
บ่มีแล้วพี่ยึดเฮือนแค่นั้นแหละ
<laughs>
ยึดที่ยึดบ้านแค่นั้นแหละ
เออ
มันบ่ได้ยากเนาะ มันมีของจำนำของกลางอยู่
สะออนเนาะ สะออนเพิ่นผู้มีน้ำใจ อยากให้ เออ มาเด้อพี่น้อง บัดนี้ก็มาโลตัสเด้อพี่น้อง
มาคนเดียวเลยบ่
มา น้องมนต์เพิ่นอยู่รถ เพิ่นว่าบ่อยากเข้ามา
อ๋อ
นั่นแม่มอน มีแนวอยากซื้อ
มีแนวอยากซื้อเนาะ
ไปดู
นี่หาเราเซามนเราซื้ออยู่นี่แหละ
เออ นี่เด้อ 129 บาท เออ
หานม
แม่มอนมักกางเกงนี่ แม่ซื้อกางเกงนี่ แม่มอนสบาย มันมีสีหยังเนาะ
สีฟ้า สีดำ สีอันนี้
สีขี้ม้าบ่นี่
สีขี้ม้า
มีก่อนเนาะ บ่แม่นตะบนมีหรอบ่สี
ทางคำลาวเฮาบ่ฮู้
เคยเห็นแล้วนี่สีนี่บ่
ถ้าอยากได้ก็เอา ถ้ามันงามกะ
สีนี้มันงามกว่าสีนี้เนาะ
เนาะ
อันนี้เป็นสีทองเนาะ
เออ อ่ะ เอากะเอา เอาจักโต
เบิ่งก่อน มีได้สองโต
เออ
สีฟ้า
เด้สี
เออ ในสีฟ้า
เออ สีตัวเฮาจับอีกได้สาบ่มักบ่ สีนี่
นี่บ่
บ่มักเนาะ
สีฟ้า
แนมหาเจ้าของฮ้าน เจ้าของฮ้านหาย
เจ้าของฮ้านไปไสล่ะ
จัก
มันส่ำกันหมดเด้เนาะ
เออ มันยืดเด้ แล้วใส่ก็อาจจะพอดี
สองโต แล้วก็สิเร็ว แล้วก็สิ นี่ใส่เจ้าของ จ่ายใส่นี่
จ่ายกัน
ก็ได้บ่
เออ เอาจ่ายกับฮ้านทองก็ได้ เพราะว่าเพิ่นสิเอาไปให้เจ้าของฮ้าน
229 สองโต
เสื้อเด็บบ่เอาบ่
สองโตละ สองโตเท่าไหร่นะ
158
เอาเลือกเสื้อ พอดีเจ้าอยู่ดอก
อันนี้ 200 กว่า
เอาบ่จักโตหนึ่ง
เป็นคู่เลยนะ เอาซื้อมาส่งกันนะ
เพิ่นออกไปซื้อของกินบ่คะ บ่เห็นเพิ่น อ๋อ เอาสองโตเลยบ่ เอา เจ้าก็เอาสีขาวก็ได้ หรือว่าสีแดงนะ สีแดงเอาบ่ มักสีนี่เนาะเจ้าเนาะ หนึ่ง
มันซ้ำ
มันซ้ำบ่
อันนี้ก็ราคาเดียวบ่ ราคาเดียวเลยนะ โอ้ย พี่น้อง งามบ่
สองสี
สองสีงามบ่
เออ งามอยู่
มักหมด
มักเบิดเลยบ่
มักหมด
ใช้เป็นคู่เลยบ่
กำลังมาใหม่
เอื้อยก็งาม น้องก็งาม จะฮักใผดี
โอ้โห ฮ้องเพลงอีก
เอื้อยมันงาม งามแท้ งามมีเสน่ห์นะพี่น้องนะ จับเลย เอาสองตัวนี่
รวมกันเลยนะครับ แต่ว่าแยกข้างใน เดี๋ยวรวมราคากันนะครับ
นี่เบิ่งนี่ก็มีนี่
ดูก่อนได้
เออ สิ
เสื้อลาวมีแต่ตัวงามๆ บ่เอาบ่แบบนั้น เสื้อนะ
เลย โนเลย
<laughs> ย้อนว่าอยากได้
แบบนี้โนเลย แบบนี้นะแม่หมอนบ่มักพี่น้อง มันรุ่น 90 ปี
รุ่นแม่เฒ่า
บ่อยากเฒ่าปานนั้น
มันจะมีซิปในผมเลยครับ ข้างใน ซับในข้างหลังก็มี
เออ
ตรงขาดครับ ตัวใหม่มันมาใหม่
นี่ตัวงาม
ๆ ครับ ข้างในมาใหม่ มันเป็นซับข้างใน มีซิป
ก็งามอยู่นะ
ครับ มันมีซิปในครับ ข้างใน มีซิปข้างในด้วย
พู้น
เป็นผ้าซับ
แฮงเห็นแฮงอยากได้แล้วเจ้า
เป็นแค่ใหม่งามเนาะ สีเขียว ใหม่งาม เอาส่ำนั้นละล่ะ
ครับ
เท่าไหร่บัดนี้แม่
736 บาท ทั้งส่งทั้งเสื้อ
เออ เอาบัดนี้ จ่ายตังค์
เอา คลิปนี้ก็ลาเด้อพี่น้องเด้อ ได้ของแล้ว ได้เสื้อสองโต แล้วก็ได้กางเกงสองโต ออกมา กลับบ้านบัดนี้ โอเค บายพี่น้อง